สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 3 มิถุนายนฮะก็วันนี้มี 4 คู่มาให้เชียร์กันนะครับ คู่แรกซูริโกโลเวอร์เจอด็อกเฮด้าฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะ เจ้าบ้านผลงานไม่ธรรมดานะ ทีมเยือนก็ถือว่าใช้ได้ผมว่าเจ้าบ้านซิลิโกโลเวอร์น่าเชียร์กว่าจัดได้ครับ คู่ที่ 2 เซนต์แพทริกเจอดันดาว คู่นี้เจ้าบ้านผลงานช่วงหลังดูดีขึ้นมาแต่ภาพรวมไม่ค่อยดีเว้ยผมว่าลองดันดาวดีกว่ามีโอกาสจบเสมอได้ฮะ คู่ที่ 3 เดอร์ลิซิตี้เจอวอเตอร์ฟอร์ดโหเจ้าบ้านผลงานไม่ธรรมดาเจอกันมาดูดีกว่านะ ผลงานช่วงหลังใช้ได้แต่อัตราการบวกน้อยนะ ผมมองว่าทีมเยือนนะเด้ฟอร์มช่วงหลังดูดีขึ้นนะฮะเอาเป็นว่าเชียร์วอเตอร์ฟอร์ดได้เลย คู่สุดท้ายฟุตบอลอุ่นเครื่องนะเยอรมนีเจอ UK นะฟุตบอลยูโรใกล้เปิดแล้วนะฮะก็สนใจเข้ามาสอบถามได้นะครับ คู่นี้มองแล้วเยอรมนี ยังขาดหลายตัวสำคัญไปนะช่วงหลังก็เจอมาไม่ขาดมากนะครับราคาแรงมากเอาเป็นว่าเชียร์ยูเครนได้เลย ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยชอบคู่ไหนเพิ่มเติมทักมานะครับ วันนี้สวัสดีครับ